สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราแวะมาเล่นเกมเปิดใหม่กันนะคะ เพื่อนๆกับเกม Idle RPG ภาพน่ารักน่ารัก เพิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งเปิดใน store ไทยวันนี้วันแรกนะคะเพื่อนๆกับเกม GaCha Idle นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกมภาพสวยๆนะคะ การเล่นของเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ มี login ให้เลือก 3 แบบนะคะ เราสามารถเลือก login เป็น ID Google ID Facebook หรือว่าจะเป็นแขกก็ได้นะคะ เป็น guest ก็ได้ โอเค พร้อมลุยแล้วจ้า ไปเลย อุ๊ย มีดาวน์โหลดเหรอ โอเค ดาวน์โหลด Data แป๊บ เกมนี้เป็นเกมเกาหลีเหรอคะ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนี่เป็นภาษาเกาหลีนะ แอบดูซิ โอ้ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะ โอเค โอ้ ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ นะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะสำหรับใครที่อยากไปดูเลยว่าเล่นยังไงนะคะ ก็สามารถกด skip ได้ อู้ นี่ก็คือ เดี๋ยว ปีศาจแรกที่เราจะได้เจออย่างนั้นเหรอ อู้ เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้รับรางวัลกันก่อนเลยนะ เป็นม้วน summon นะคะ ก็คือตั๋ว summon 10 ใบนะ เริ่มมาก็ได้ตั๋วเลย โอเค แล้วก็ได้เหรียญทองนะคะ แล้วก็ได้ EXP Orb อันนี้เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานั่นเองนะคะ รับรางวัลกันก่อน แล้วก็พร้อมแล้ว ที่จะไปหาตัวละครเข้าทีมกัน summon ทีละ10รวดกันไปเลยเนาะ แวบ อู้ สีทอง สีทอง เดี๋ยว เอ้ย มีสีรุ้งด้วย ใครอ่ะ โอ้โหย ได้ตัว SSR นะเพื่อนๆ แต่ว่าใจนี่หล่นไปที่ตาตุ่ม เพราะคาดหวังว่าจะได้ตัวละครผู้หญิงน่ารักฟรุ้งฟริ้ง แต่ว่ามานี่แบบว่าซิกแพคเป็นริ้วๆเลยนะคะ <laughs> ได้ซิอุสมา ตัวละคร 5 ดาวนะคะ ระดับ SS รู้สึกว่าจะเป็นธาตุ มีธาตุด้วยใช่ป่ะ แต่ละตัวละคร โอ้ มีระบบธาตุด้วยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะ แต่อยากได้ตัวละครผู้หญิง <laughs> เราชอบเล่นเกม idle ภาพสวยๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะ มันต้องตัวละครแบบว่าฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งไปก่อนนะคะ แต่ว่าตัวละครที่ลงในฉากต่อสู้เนี่ยก็น่ารักอยู่นะ โอเคใช้ได้ ความเก่งเราไม่สน <laughs> เราเอาความน่ารักไว้ก่อน เอ้ยถือว่าภาพใช้ได้เลยนะคะเกมนี้ การต่อสู้จะเป็นแบบอัตโนมัติตามสไตล์เกม idle เลยล่ะ น่ารักฟุ้งฟิงมุ้งมิงมากตัวละครดูดิ น่าจะเป็นแบบชิบิหัวโตๆน่ารักน่ารักนะคะ แต่ละด่านก็จะได้รับ EXP ทองแล้วก็ของอัปเกรดตัวละครต่างๆนั่นเอง อัปเกรดเลเวลทีมเป็นเลเวล2แล้วนะคะ ดูสิว่าเขาให้เราเก็บอะไรน่ะ Magic Beast เหรอ โอ้ อ๋อ คือเราไม่ได้จะมาสู้เจ้าตัวปีศาจนี้อย่างที่เราคิดตอนแรกเพื่อนๆ คือเราจะต้องสะสมลูกแก้วเพื่อที่จะปลดปล่อยเขานั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเราจะต้องต่อสู้กับเขาหรือ เราจะต้องปลดปล่อย <laughs> เอาเป็นว่าเราลุยกันก่อนกันแล้วกัน นี่ดูเทพของเราซะก่อน ใครมาเล่นบ้าง ได้เทพคนนี้เหมือนกันทุกคนหรือเปล่าอะ อยากรู้นะคะ มาแล้ว การเล่นเกมนี้นี่เล่นง่ายมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าในฉากต่อสู้เนี่ย ก็คือจะเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะคะ skill สเกิลแล้วก็ไม่ต้องกดนะ เพียงแค่ว่าเราวางแผนการจัดตำแหน่งตัวละครนะคะ ตอนนี้มีตัวเดียวก็เทพแล้ว เพราะว่าช่วงต้นได้ SSR มานี่ก็คือสุดแล้วจริงๆ ตอนนี้เปิดฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาเพื่อนๆ ก็คือสามารถเร่งระยะเวลาในการลงด่านได้นะคะ คือ speed การต่อสู้เนี่ยก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น ด่านจะจบไวมากยิ่งขึ้นนะคะ ปลดล็อกลูกแก้วเพื่อที่จะปลดปล่อยปีศาจร้ายอีกหนึ่ง <laughs> ปีศาจร้าย <laughs> ดูภาพแล้วมันเป็นปีศาจร้ายไง แต่จริงๆเขาอาจจะเป็นพวกเราก็ได้ใช่ไหม นี่ มีตัวละคร2ตัวลงทีมแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวนะ ฮีโร่เราติดมือแล้วเดี้ยงไปแล้ว1ตัวด้วย ทำยังไงดีล่ะ จะตายไหมก่อน โอ้ Thunderstorm นี่ โอ้โห <laughs> เก็บฝั่งนู้นเรียบร้อย ตอนแรกคิดว่าจะเดี้ยงซะแล้ว ทีมหลักเป็นเลเวล4แล้วนะคะ ยังจะให้สู้ต่ออีกเหรอ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในระบบแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะคะเพื่อนๆ ใจจริงเนี่ยอยากจะไปอัปเกรดตัวละครมากเลย แต่เขาให้เราบวกก็เอาเลย <laughs> เป็นคนคิดบวก <laughs> บวกมาเลยไหมลูกพี่ ลุย นี่ ได้อันตินะ โดยที่แบบว่าฝั่งนู้นไม่ทันตีเราติดมือเราก็เก็บฝั่งนู้นได้หมดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เอลน้อยน่ารักที่เป็นคนแนะนำระบบก็น่ารักสุดๆไปเลยน่ะ นี่สามารถเก็บรางวัลที่ได้จากการเคลียร์ด่านได้เพิ่มด้วยนะคะเพื่อนๆ และนี่คืออะไรอ่ะ มีปุ่ม Quick Explore น่ะสำรวจแบบ รวดเร็วปรืดก็จะเป็นการที่ได้รับของรางวัลนะคะ จากการฟาร์มอัตโนมัติแบบว่าทางลัดเร่งด่วน คือเราสามารถกดได้น่าจะวันละครั้งนะ Quick Explore แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คือกดฟรีวันละครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้เพชรในการแบบไปสำรวจเพิ่ม มาดูในหมวดหมู่ฮีโร่กันเลยดีกว่านี่
大空こそ
ฮีโร่เจ๋งสุดที่เรามีนะคะเพื่อนๆเซอุสนี่อัปเกรดได้ด้วย
この俺の最後の居場所だ。
อัปเกรดเลย อัปเกรดแบบว่าให้สุดๆไปเลยได้ไหม <laughs> อยากอัพอีก อัพได้แค่เลเวล3อย่างนั้นเหรอ เรามีของไม่พอหรือยังไง เขาให้เรามาติดตั้งอุปกรณ์กันนะคะ เพื่อนๆ สามารถกด Equip All แล้วก็เขาก็จะติดตั้งให้รวดเร็วเลยแหละ จากของที่เราไปฟาร์มมาได้นะคะ ไปลุยกันต่อเลย นะ เดี๋ยว อะไร ฝั่งนู้นมาแล้วก็แตกตื่นที่เจอเราแล้วก็เราชนะอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันจะง่ายเกินไปแล้ววิฝั่งนู้นมี4คนเลยนะคะ เอ๊ะ มีคนมาอีกแล้ว โอ้ มันคือแบบว่าเราอัปเกรดตัวละครมาได้โหดมากเกินไปนะคะ จนฝั่งศัตรูเนี่ยไม่อยากสู้กับเราเลย โผล่เข้ามาแล้วก็ชนะไปเลย เอาล่ะ ลองดูอีกทีสิ นั่นไง <laughs> เขาบอกว่าเราโหดเกินไปไม่อยากสู้แล้ววิ่งหนีไปชิวเลยอ่ะ โธ่เราอยากสู้ วันหลังอย่าอัปเกรดตัวละครมาให้โหดแบบนี้นะ ดูสิ <laughs> ศัตรูแตกตื่นนะไม่อย่างนี้ด้วยอ่ะ <laughs> น่ารักชะมัดเลย อู้ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เราน่าจะเจอกับด่านบอสแล้วล่ะ อู้ มังกรสีเขียวตัวใหญ่เลยนะ เลเวล8 มา บวกกันซะหน่อย นี่ Thunder นี่ ตายไหม ไม่ตาย นี่เจอเวทเอาไปกิน สายเวททีมเรานี่แบบ เป็นเวทสายบวกค่ะ <laughs> เป็นทีมที่คิดบวกกันอย่างเดียวเลย <laughs> คิดจะบวกสายเวทเขาอยู่แถวหลังกัน <laughs> จะบวกอะไรขนาดนี้ก่อน ลูกแก้วที่เรารวบรวมมาได้นะคะ ก็ มาถึง อู้ขั้นสุดท้ายแล้วอย่างนั้นเหรอ จะปลดปล่อยไอ้ตัวนี้ออกมาแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม เปิดหีบเหรอ โอ้ ได้มูลสุ่มมาอีก10ใบ แล้วก็ โอ้ ปลดได้เพียงแค่โซ่แรกเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ นี่ โซ่ที่ข้อมือป่ะเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้ดู นี่แหละ ได้แค่อันเดียวอะแล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องไปลุยด่านเพื่อที่จะหาไอ้ลูกแก้วนี้นะคะ มาปลดล็อกกันต่อไป มี Battle Skill เพิ่มมา1ช่อง นี่ก็สามารถมากด Active ได้ skill ของตัวละครนี่ก็จะมีทั้ง Passive Active เลยนะคะ ไปกลับเมืองกันดีกว่า อู้ เรียบร้อย น่าจะหมดไอตัว ที่เขาแนะนำการเล่นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาตั้งชื่อทีมกัน ตั้งชื่อตัวละครของเรากันนะคะ เลือกได้ว่าจะเลือกเป็นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิง นี่ไง นี่ไง อู้ เมืองน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ แบบวิวสุดลูกหูลูกตาเลยเพื่อนๆ ไปที่ ร้านเหล้ากันก่อนเลยละกันนะคะ อันดับแรก ที่ร้านเหล้าเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาหาคนเข้าทีมได้เพิ่มนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีตู้กาชาอยู่หลายตู้อยู่แต่ว่าเขาแนะนำให้สุ่มที่ตู้แรกก่อนนะคะ โอเค ซัมมอน10เลย ขอรุ้งสัก3ตัว ได้ไหม อันนี้ SR เองอะสีทองเองโอ้ยแต่ว่าน่ารักมากเลยอะไมนอส อยากได้ตัวลุงอีกอะ มีมะ มีมะ มีไหมโอ้โหไม่มี อยากสุ่มอีกอะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตอนนี้เรามีเพชรอยู่เท่าไหร่ เรามีเพชรอยู่แค่306เองอะสุ่มทีนึงเขาใช้เพชรเท่าไหร่น่ะ 2,520 เพื่อนๆเราไปหาส่องกันดีกว่าว่าเขามีแจกอะไรยังไงบ้างนะคะ ให้ไปสู้ต่ออีกแล้วเหรอเดี๋ยวดิ <laughs> กดเองไม่ได้ด้วยให้ไปสู้ต่อโอเคโอเคสู้ก็สู้ นะ skill ที่เราได้รับมาใหม่นะคะเพื่อนๆจะให้บวกอย่างเดียวเลยเนี่ยตัวละครก็ไม่ให้ใส่เพิ่ม <laughs> เอ้าบวกมันเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อู้หุย ไอ้เดคูล่าฝั่งนู้นเท่มากเลยอะ นี่เดคูล่าแปลงร่างเป็นเต่าได้ด้วย เลเวล12แล้วเลเวล12แล้วนี่แผนที่โลกของเกมนี้นะคะโอ้เราอยู่แค่เกาะแรกเองนะเขามีตั้งกี่เกาะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 เยอะอะเกาะเยอะ แล้วก็ยังมี quest ด้วยนะคะของแต่ละ map นี่เราก็ได้ quest ของ map ที่1แล้ว แล้วก็ map ที่2อู้บางด่านเขามีแจกชิ้นส่วนฮีโร่ด้วยนะ เฮ้ยสุดยอด แต่ตอนนี้หาช่องจดหมายให้เราก่อน มันจะอยู่ตรงไหนนะ อ๋อเติมเงินครั้งแรกเหรอ อันนี้ปะโอ้ อันนี้รางวัล login นะคะเพื่อนๆ login 8 วันได้ SSR Phoenix เลยนะ อุ้ย เท่สุดเลย วันที่ 3 ได้อะไรอะ Super Orange Pet ด้วย น่ารักน้องต่ายนะคะ ดูแอบดูก่อน มีอีเวนต์ด้วยนะ นี่ กดรับของที่อีเวนต์กันก่อนได้นะคะ แล้วก็มี Limited Gift Pack มีแพ็คฟรีให้เราไหมอะรายวัน ไม่ <laughs> มี แล้วก็พวกแพ็คเติมเงินต่างๆนะ เราหากันต่อไป นี่รางวัล login 7 วันอีกอันหนึ่งนะคะ เป็น quest สี่อันนี้ เป็น quest 7 วันได้รับเพชร ได้รับของอีกหลายอย่างเลย ตรงนี้นี่อย่างเยอะ กดรับกันเลย เผื่อว่ามันจะมีม้วนสุ่มอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี benefit พวกได้ของ โอ้ มันจะเป็นแบบพวก ที่เป็นได้รับตามระดับเลเวลที่เราเก็บได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเนี่ย Exclusive File เนี่ยนะคะ ก็จะได้รับเพชรเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเลย แล้วก็ได้ชิ้นส่วนฮีโร่ด้วย มี Advanced Hero <laughs> เก็บเก็บเก็บ <laughs> ไม่มีฮีโร่ <laughs> อยากจะไปเก็บของเขาหมดมันขึ้นสีแดงๆเราก็อยากเก็บดี ใครเห็นช่องจดหมายบ้าง <laughs> ช่วยกันส่องดิ นี่ไง mailbox อ๋อไม่มี mailbox ไม่มีของแจก ใจร้ายมากเลยอ่ะ นี่ตรงนี้เลเวล8ได้ม้วนสุ่ม2ใบ โอเค ตรงไหนอีก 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 ช่วยกันดู อันนี้เติมเงิน เติมเงินได้อะไรอ่ะ น่า ได้ที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นี่แหละ เซอุส อุ้ย สุดยอด นี่ก็เป็นพวกแพ็คเติมเงินนะคะเพื่อนๆ แพ็คเติมเงินนี่จะมีเยอะมากเลย ไปสุ่มกันดีกว่า <laughs> สุ่มกันอีกสักนิดนะชอบจริงๆเลยการสุ่มกาชา ถึงแม้ว่าเราจะเกลือ นี่ไง มีตู้หลายตู้เลยนะคะ อันนี้เป็นตู้ friendship แล้วก็อันนี้เป็นตู้เลสซัมมอน แล้วก็มีตู้อันนี้ที่เราเนี่ยจะสุ่มได้ใช่ไหม นี่ ฟรีทีนึงด้วยนะ ได้อันนี้ แล้วก็อันนี้ใช้ตั๋วละ มา อีกที สีรุ้งไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ยแต่โธ่คิดว่าจะรุ้งไม่รุ้งนะคะ ตัวนี้เป็นแค่ SR แต่ก็ถือว่าอู้เท่มากเลย คือภาพสวย ภาพสวยกว่าที่คิดอะเพื่อนๆแล้วอันนี้เป็นชิ้นส่วนนะคะ ถ้าเกิดสุ่มอีกทีนี้ก็จะเสียเพชรแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเรากดสุ่มทีละ10เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยสะสมเพชรไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็มาดูระบบเกมนี้นอกจากการลุยด่านไปเรื่อยๆแล้วจะมีอะไรนะคะ ไอ้ไกลๆตรงนู้น อันนี้จะเป็นการผสมตัวละครนั่นเองนี่ อัปเกรดตัวละครเพื่อเพิ่มดาวนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีตัวละครซ้ำตามขั้นของเขาไปนะ ก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้ตามสไตล์เกม Idle เลย ยิ่งเรามีตัวละครซ้ำมากเท่าไหร่นะคะ จะถือว่าเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากสำหรับเกม Idle นะคะ มีหัวข้อ Guest แล้วก็มีหัวข้อ Shop นะคะ ร้านขายของ ร้านขายของนี้จะเป็นการ refresh รายวันด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วนะคะ แต่ละวันเนี่ยก็จะสุ่มออกมาไม่เหมือนกันว่าจะมีอะไรมาขายเราเนาะ แล้วก็มี Victory Gem อันนี้อะไรอะ่ะ อุ้ยยังมีอีกหลายโหมดนะที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นกันได้นี่ แล้วก็มีฟรีอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยว Server Opening Celebration Free 100 Summon Score โอ้ นี่ไง นี่ก็จะมีแจกชิ้นส่วนนะคะเซอุสเรื่อยๆเลย อ๋อ ก็คือถ้างั้นน่ะเซอุสที่เราได้ SSR มาตอนแรกเนี่ยก็คือน่าจะได้กันทุกคนนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแจกชิ้นส่วนเพื่อที่จะอัพตัวนี้อีกนะ อู้เจ๋งนะเทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็แบบว่าโจมตีหมู่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้รับม้วนสุ่มไปเรื่อยๆด้วยนี่ เฮ้ย ได้คือแบบได้เยอะอ่ะ เขาบอกว่า ถ้าเริ่มเล่นเนี่ยก็คือ100 Summon Score ได้เลยนะ สบายๆ นี่ มีฟรีใช่ป่ะ เออ เจ๋งเจ๋ง คือแต่ว่าต้องเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเขาไม่ได้ให้มาทีแบบตูมให้มาทีเยอะๆนะ ค่อยๆทยอยให้ทยอยแจกมาเรื่อยๆนะคะ เราได้มานี่เราก็อดใจไม่ได้ เราก็ต้องมาสุ่มกันแบบนี้ <laughs> เขาให้เก็บไว้เยอะๆ แล้วสุ่มทีเดียว เผื่อมันจะได้ของดีกว่าเดิม โอเค ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว Idle RPG นะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะคะ เพราะว่าเปิดแล้วนะใน store ไทย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราจะได้มาทำคลิปเกมใหม่ๆ แนะนำเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย